ต่อจากนี้ไป ดอนแก้ว ในปีนี้ รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถ ตามศักยภาพของตนเอง 2. เพื่อปลูกฝังความสามัคคีของนักเรียน คณะครูและผู้ปกครองแข่งขัน และเปิดการแข่งขันเป็นลำดับต่อไป
ครู นักเรียนและก็ แขกผู้มีเกียรติได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสี นักเรียน ประจำปีการศึกษา 2555 แพ้รู้จักชนะ ตั้งแต่เปิดโรงเรียนมา อย่างต่อเนื่อง รวม
เพื่อ มอบให้ท่านประธานนะครับจุดนะครับคบเพลิง
จำปีพุทธศักราช 2554 ประเภทรุ่นอายุไม่เกิน
โอ้โหสวยงามมากนะครับ วันครั้งนี้เรามีเอฟเฟกต์นะครับ ครับ รอแป๊บนึงนะครับ ของเรานะครับมอบเงินสนับสนุนนะครับ ให้กับชุม
วิทยาลัยพละศึกษาสุโขทัย อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย สถาบันเป็นตัวแทนนักกีฬาบาสเกตบอล
ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น จะร่วมการแข่งขันกีฬา ด้วยน้ำใจนักกีฬาอันแท้จริง
นะคะ มีคำว่าโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว โรงเรียนรางวัลพระราชทาน ตามด้วยผู้ถือป้ายนะคะ แต่งกายด้วยชุด ไทยน.5 นะคะ การแข่งขันกีฬาสี ประจำปีการศึกษา 2555 ค่ะ
รู้สึกว่าชุดสวยมากเลยนะครับ
เป็นชุดของรัชกาลที่ 5 นะคะ
ตามด้วยธงของโรงเรียนนะครับธงสีของโรงเรียนนะครับ
สีน้ำเงินชมพูนะคะ และขบวนเฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติแล้วก็จะเป็น น้องๆนะครับของปฐมวัยของเรานะครับกำลังน่ารักเลยนะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนลูก
นะคะสุริพรขำสิรินะคะ ตามด้วยน้องๆนะคะ
สีแรกก็คือสีแดงนะครับสีแดง กับการละเล่นเด็กไทยนะครับสังเกตมาการกล้วยนะครับ
ดรัมเมเยอร์สีเขียวสะท้อนแสงมาเลย
แล้วก็เป็นการรณรงค์นะครับ
เกี่ยวกับนะคะสมา ประชา
ประชาคมอาเซียนนะครับ
คมอาเซียนขอโทษทีค่ะ
โอ้โหธงสวยงามมากนะครับรู้สึกว่าธงจะเก่าไปนิดครับ
นะคะ ยิ้มหวานให้กรรมการหน่อยสีฟ้ายิ้มหวาน
นึก ถึงท้องทะเลเลยนะครับ เอาโห เดินขบวนต่อต้านยาเสพติดนะครับ
มีแต่ป้ายไม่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 อย่างเดียวนะคะไม่อย่างเดียว
เราฟังนะครับโอ้โหสวยงามอลังการมากนะครับ
เป็นโครงการตามพระราชดำริ
ผัก พอเสร็จแล้วเอาผักไปขายนะลูกนะ
ท่านผู้ปกครองสามารถซื้อได้นะคะ
ตามด้วยแท็บเล็ตนะครับ
iPad ของหนูค่ะ
เยอะ
iPad ของ
iPad เยอะแยะเลยนะครับ ระบบสัมผัสนะครับใช้ช่องเขียน
เขาเรียก iPad แต่ของอนุบาลโรงเรียนดอนแก้วเรียก iPad เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะอนุรักษ์ความเป็นไทยอย่างไรนะคะต้องติดตามชม
ใช่แล้วต้องอุดนะครับไว้ก่อนนะครับความลับยังไม่เปิดเผยนะครับ
ค่ะ มีการประยุกต์โดยนำเอาอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องออกกำลังกายในสมัยนี้นะคะมาร่วมด้วยนะคะ
แดงนะครับสีเหลืองนะครับ ตามด้วยธงสีและก็ leader นะครับสวยงามอลังการนะครับพร้อมเพรียง นักกีฬาย่อขาเล็กน้อยสีเหลืองนี่เยอะเป็นพิเศษเลยนะครับ พร้อมแล้ว เอาละเอาละเอาละโอ้ ปล่อยเชือกแล้วปล่อยผ้าดึงก่อนย่อขาเล็กน้อย สีเขียวเป็น จับเชือก จับเฉยๆนะลูกนะอย่าเพิ่งดึง สีแดงคุณได้ไม่ได้ฟังเสียงนกหวีดนะ เอาละตายสีเขียวแล้ว สีแดงลูกคุณตายให้พิซซ่าเลยนะลูกนะ เร็วกินพิซซ่าไหมกินพิซซ่ามีแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าลูก สงสัยเมื่อเช้านี่กินหมูปิ้งมาแน่เลย ตั้งฐานให้มั่นเลยลูก เราจะไม่เดินหน้านะลูกเราจะถอยหลังอย่างเดียวนะ ห้ามเดินหน้าพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
สีฟ้าก็ถอยหลังอย่างเดียวฮะเดินหน้าเดี๋ยวบอกว่าลำเอียงนะครับพร้อมแล้ว